ตามติดหมูย่างเมืองตรังตีสองตีสามตีสี่จนถึงไปวางขายในตลาดเลย การทำขั้นตอนเนี่ยมันต้องละเอียดไม่ต้องน้ำหนักมือนะไม่กรีดเลยหนังแล้วก็ไม่ขาด เขาบอกว่าไฟเนี่ยจะต้องสุมอยู่ตลอดเวลาให้มันร้อนจะไม่มีการดับไฟเลย
กระบวนการก็คือจะเริ่มกรีดเป็นเส้นตรงก่อนเส้นตรงเสร็จเราจะกรีดให้ถึงชั้นไขมันเลย
ที่เราเห็นเนี่ยตัวเนื้อจะไม่ขาดนะเขาจะกรีดออกเป็นช่อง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 เหมือนลูกเต๋านี่ต้องน้ำหนักมือนะไม่กรีดเลยหนังแล้วก็ไม่ขาด
ครับ ห้ามทะลุเลยกรีดห้ามทะลุ
ไม่ทะลุหนังเด็ดขาดซึ่งลงมาก็ประมาณช่วงบ่ายแหละมาไม่ทันช่วงการทำหมูล้างหมูขึ้นหมูไม่ทันมันก็ได้ในช่วงตอนที่กำลังกรีดหมูทุกชิ้นเลยเหมือนฟองน้ำส่วนตรงนี้เขาไม่ได้กรีดเพราะว่ามันเป็นกระดูกซี่โครงแล้วเดี๋ยวเขาก็จะหมักเลยก่อนจะถึงห้องหมักเขาก็จะมาจัดระเบียบจัดโครงคือว่าให้มันเรียบร้อย
กรีดเนื้อ จะขึ้นทรงแล้วก็เดี๋ยวจะใส่เครื่องอันนี้ดามกระดูกไว้เวลาย่างมันจะขาด
โอ้ว้าวนี่ครับอันนี้คือเครื่องหมักของเขานะที่ส่วนผสมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะไม่ใช่น้ำตาลทรายอย่างเดียวนะฮะอันนี้มันเป็นสูตรของเขาอ่ะอันนี้นี่พอบอกคร่าวๆได้ไหมว่าใส่อะไรบ้างเนี่ย
มันจะมีพวกผงยาจีนเป็นเชื่องฟันครับ
เชื่องฝันอันนี้เป็นชื่อสมุนไพร
ใช่ครับ
ไม่เคยได้ยินจริงๆนะ
ส่วนใหญ่ก็จะจะจะมีแค่ที่นี่เป็นเอกลักษณ์เลยจะกลิ่นไม่เหมือนกับที่อื่น
อ๋อเป็นเชื่องฝันนะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วขั้นตอนตอนกลางวันแล้วเอามาหมักไว้อยู่ในห้องเนี้ยแปดชั่วโมงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวประมาณตีหนึ่งลุงจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนที่เขาจะเอาหมูลงไปย่างในบ่อแล้วเดี๋ยวเราเจอครับตีหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง สีเนี่ยสวยมากเลยเหมือนกับแบบเหมือนกับจะแทบจะสุกเลยเลยเพราะอะไรฮะ
อันนี้เพราะว่าน้ำตาลมันเข้าไปรัดเนื้อนะครับ เครื่องเทศอะไรเนี้ยจะเข้าไปรัดอยู่ในเนื้อหมดแล้ว สีมันก็จะเปลี่ยนหมดเลยครับ ตอนนี้กำลังจะใส่เครื่องมาอีกรอบหนึ่งเพื่อจะเคลือบมันเป็นแก้วครับ
เคลือบแล้วเดี๋ยวเขาจะลงไปในเตาย่างมันเป็นหลุมลงไปที่ใต้ดินข้างล่างนะฮะ เขาบอกว่าไฟเนี่ยจะต้องสุมอยู่ตลอดเวลาให้มันร้อนจะไม่มีการดับไฟเลยจะมาย่างใหม่ก็เพิ่มฟืนลงไปนะฮะตอนนี้กำลังใส่ฟืนลงไปแล้ว ไฟตอนนี้ลุกโชนและเรียกว่าแรงมากเลยเดี๋ยวเตรียมเอาเจ้าหมูตัวนี้ลงไปในเตาอบแล้ววันนี้เราไปขายที่ร้านกี่ตัว
วันนี้มีออเดอร์แค่สองตัวครับผมที่ขายอยู่หน้าร้าน
อ่าสองตัวที่ร้านเนี่ยเขาจะทำตามออเดอร์นะแล้วก็จะเหลือขายหน้าร้านนิดหน่อยเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะทานที่นี่ต้องสั่งจองล่วงหน้าเมื่อวานเห็นป้าบอกผมบอกว่าลุงอ้วนจะกินส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยมันต่างกันยังไง
เหมือนขาหน้าเนี่ยมันจะมีมันที่เยอะกว่าครับสามชั้นก็จะเป็นส่วนที่บางที่